ออกข้างออกข้างอย่าเข้าหน้า
แต่ก็ยังเจิม
น้องกระต่าย คนเลี้ยงน้องเพชรพันล้านนะครับ เราขอพรพระเอกนะครับ น้องกระต่าย
หรือวันที่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับผมธันวา เราก็จะพาน้องเพชรพันล้านมาที่นี่ด้วยนะครับ
สวยงามนะเพื่อนเนาะเพราะว่า
ครอบครัว
เต็มที่เลย นุ่มนวลไหม ยอมรับไหม
เราหาไปพักเพื่อไทยนะครับ
น้องกระต่ายมานี่หน่อยนะ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องกระต่ายเป็นไงเป็นไงมาจับตัวพ่อเอกเป็นไง
อืมรู้สึกแบบดีใจมากค่ะไม่เคยมาเห็นนะคะอันนี้ก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกเลยนะคะ เพิ่งมาเห็นครั้งแรกนะคะก็ดีใจมากค่ะ
อืมเป็นไงหล่อไหมพ่อเอกหล่อไหม
สง่ามากเลยค่ะสง่ามากๆเลยนะคะ
สง่างามนะ
หล่อมากค่ะ
เออ น้องน้องกระต่ายเป็นคนเลี้ยง น้องเพชรพันล้านใช่ไหมได้คุกคีกับเขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะแล้วก็พี่ก้านกล้วยก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กเลย
เออ ดี อ๋อ เออเดี๋ยว ต้องแลกเบอร์แลกไลน์กันไว้แล้วล่ะเผื่อ พี่จะได้ไปถ่ายคลิปทางนู้นบ้าง
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยว
อยากไปอยากไป
ค่ะ
อยากไปอยู่
อ่า คุณน้องพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยนึงนิด
อยากไปอยู่
ค่ะ
เดียวนิดเดียวมันนี่หน่อยลูก
ค่ะ
คุณน้องชื่ออะไรครับ
อ่าหนูชื่อกระต่ายนะคะเป็นลูกสาวของพ่อต้อยนะคะเป็นพี่คนโตค่ะ
ครับ เหรอน้องมาเจอพ่อภัยกับชัยแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกหนูรู้สึกดีใจมากค่ะเป็นครั้งแรกของหนูนะคะที่ได้มาเจอนะคะพ่อพายนะคะ
เหรอ อืม
แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มากราบไหว้นะคะ
ครับผมก็พวกเราก็เป็นกำลังใจให้น้องกับครอบครัวเนาะสู้ๆนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อืม อ่ะ
ครอบครัวพ่อต้อยนะครับครอบครัวพ่อต้อยก็อยู่ด้วยกันนะครับผมทุกคนนะครับ อ่าก็ผ่าน
หลายที่ก็จับไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้
อืม
เพราะว่าผมไปเลี้ยงที่กันด้วย แต่ผมก็เดี๋ยวมาก็มีแต่จับเลย
นะครับก็ผ่านพ้นไปแล้วนะพ่อต้อยก็มาถึงที่นี่
ก็ไปยืนใกล้ชิดเลย
ก็เป็นกำลังใจให้
ไม่ได้ลูกไม่ได้
พ่อต้อยด้วย
อยู่เป็นขาอีกไม่ได้นึกว่าจะไปจับ
ภาพเรียบร้อยแล้วโอ้ยเมื่อยมากครับ ก็ยัง ก็ยังไลฟ์สดอยู่นะครับก็คงจะสักพักก็คงจะเดินทางกลับแล้ว นะครับ
เลี้ยงกันกล้วยเลยนั่นแหละขี่เหงานตลอด
เราก็ต้องดูพ่อพายกระต่ายด้วยวันนี้
ขี่ตลอดครับผมมีแต่คนนี้เลยขี่ ครับดูคลิปได้ดูคลิปได้แต่ก่อนนั่นเดิน
ความหล่อของพ่อพายกระชัย
ครับเป็นคนเลี้ยงนี่
บัตรจะหมดพอดีเลย จะหมดพอดีเลย
ถ้าเวลาออกงานก็ออกไปเลยนะ
นี่จันกล่อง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  เออจันกล่อง อืม อืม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 
ก็ติดทุกคนครับ มาดูใกล้ๆ
อ่านี้อ่า อืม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 ได้ได้ได้
จะได้ลง
อ่าพ่อต้อยนะครับเดี๋ยวสักพักก็จะเดินทางกลับอย่าได้ได้ทำปกกันเลยทำไงกัน
เดี๋ยวนี้ผมต้องเดินทางกลับอีกแล้วนะครับแม่ๆครับผมแม่ผม
ขอขอเป็นรูปทำปกเลย
พบมางานด้วย
ถ่าย
ต้องเดินทางกลับอีกแล้ว
เดี๋ยวพ่อต้อยจะเดินทางกลับแล้วนะ
วันหลังว่างๆเดี๋ยวแวะเวียนมาเล่นใหม่ครับผม
น้อง น้องกระต่ายเขา
วันหลัง
อืม
มาถ่ายพ่อเอกนะครับ
ว่าง มาเล่นใหม่
ให้แม่แม่ เอฟซีดูนะครับลงช่องของเขาช่องลงช่องของ
เที่ยว เพราะเป็นทางผ่านด้วยพอดีขึ้นไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี
น้องเพชรพันล้านนะครับ
นะผมก็ ต้องเวลาผ่านเดี๋ยวจะแวะมาเล่น ตอนนี้ยังไม่มีของอะไรฝาก ครับ ขอบคุณ คุณธนบดีมากๆครับผม
เราก็แอบถ่ายน้องกระต่ายถ่ายไลฟ์ให้ทางบ้านฟังนะฮะไลฟ์ยาวๆ
ขอให้สุขภาพ
เราแอบถ่ายเขาเราแอบถ่ายเขา
<laughs>
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ
ช่วยกันนะกันนะ นะครับ โอ้กำลังใจมาเยอะครับน้องกระต่ายกำลังใจมาเยอะรัวๆเลยกดหัวใจรัวๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
นะครับ
ทุกท่านเลยนะคะ
นะครับ ต่อไปเรา
โล่งเลยนะ
หนูก็ดีใจมากๆเลยนะคะ
เราก็จะเป็น เอ่อ เอ่อชาวช้างเราไม่ทิ้งกันเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณนะแม่แม่เอฟ ซี ทาง ช่องของน้องเพชรพันล้านนะครับช่องพระภัยเอกชัยของ CHANNEL นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับขอบคุณธนบดีพี่ตั้มอยู่ด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณแม่ใจ
ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ก็อย่าลืม อย่าลืมไปติดตามช่องของน้อง
ไอ
เดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องหลังด้วย
เพจนะคะเพจ Facebook นะคะ
เพจ
เข้าเข้าหมู่บ้าน
พี่ก้านน้องเพชรโอละเวงแฟมิลี่นะคะ
ก็เอฟ
แล้วก็
ซี พ่อพายชัยนะครับเป็นกำลังใจให้คุณต้อยนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ติดตามแล้วก็เอ่อเอฟ
YouTube นะคะเป็น พลายก้านกล้วยพลายเพชรพันล้านแฟมิลี่ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ซี ชาว
อย่าลืมนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ติดตามช่องของน้องด้วยนะคร
กัวนเรื่อง
บ
ครอบครัวของพ่อต้อยนะครับแต่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
อย่า อย่าอย่าอย่า
แล้วก็คนรักพ่อพายชัยก็ก็ยินดีนะครับที่จะสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่วยเอ่อเป็นกำลังใจให้นะครับ
เอ่อ
อยู่เบื้องหลังได้
กำลังใจ
อ่า
ครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
หลาย
ครับ
ครับ
ช่องหลายช่องนะคะอ่าช่องกรอง
ช่องให้
ก็อวยชาวขอบ
ให้กำลังให้แกใ
Channel
ตาดำแล้วหนึ่ง
ห้ให้กำลังใจป้าต้อยนะครับ
นะมากำลังใจพ่อต้อย
ก็เริ่มเริ่มยิ้มได้แล้วปกติผมเป็นคนร่าเริงนะครับ
ให้อยากให้พ่อต้อยพบภัย
อืมเครียดเครียดอยู่ไหม
นี่ผมเลยเงียบ
ตอนนี้ก็ยังเครียดอยู่เนาะ
ช่วงนี้เครียดใช่ไหม ยังเครียดอยู่ยังเครียดอยู่
ธรรมดา
มันก็ธรรมดาอยู่ครับผม
แล้วก็อยากให้กับ
มันก็
ความสบายใจนะแล้วตอนนี้
แต่ก่อนผมคุยเก่งนะ
อืม
ก็ได้รับฟังจากพี่
อืม
เจอปัญหาก็
ธนบดี
พูดเก่งเจอปัญหาแล้วมันก็
เครียดอยู่นะ
ใช่คนเจอ
อ่า
ไป
ปัญหานี้มันก็ต้องเครียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาบางไป
ป้าโส
อ่า
มน
อยากฝากช่อง
ทุกอย่างก็
ะ
แต่ก็
อ่า
ชัยพร
ผ่านไปด้วยดีครับผม
จะผ่านด้วยด้วยดีนะครับพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
กัญญาภาวัชรีคุณ
ซีก็ให้กำลังใจอยู่
กัญญาพรสวัสดีนะคะ
ช่วยสนับสนุนอยู่นะ
ใจให้นะ
ทุกท่านไม่ไม่ เอฟ ซีนะคะอ่านี้
จะเป็นชาวขอบตาดำหรือจะเป็นชาวอะไรก็แล้วแต่ที่รักพ่อพายเอกชัย
พ่อต้อยพ่อต้อยนะคะ อ่า
นะครับพวกเราเนี่ย
โอ้ดูดูพลอยน้ำตาไหลเลยดูดิ
ส่งกำลังใจนะครับไปให้ทุกๆคนนะครับคนรักพ่อพายเอกชัยทุก
โอ้พ่อรับรู้เนาะ พ่อรับรู้ได้นะพ่อนะ
ทุกทุกท่านนะครับ
โบกมือแล้วโบกมือให้แล้วโบกกวางให้แล้วให้พร
พ่อช่วยนะ
ก็
แล้ว
เนาะพ่อช่วยเนาะช่วยกันกล้วย
เนาะ มัน ขออภัยในความทะเลนนะ
อ๋อน้ำตาไหลเลย
นิดหน่อยนะเพราะว่าไม่อยากให้
อืมนี่
อืม
พ่อต้อยแก
พ่อนะ
สาธ
พ่อรับรู้เออ
ุ
ที่ดีแล้วอ่ะนะ
เออ
เราก็อยากให้กำลังใจดี
น้ำตาไหล
นะครับมีกำลังใจดีๆนะครับ
น้ำตาเป็นคราบเลยดูเดี๋ยวไหลเลยอ่ะ
เออในการที่จะต่อสู้ไปเพราะว่า เออยังมีอีกยาวไกลอ่ะส่วนนี้น้องน้องน้องกระต่ายใช่ไหม
หนูก็น้ำตาไหลเลย พ่อแสดง
ค่ะ
อ่านี่น้องกระต่ายนะเมื่อกี้สัมภาษณ์คลิปแล้วเดี๋ยวจะ
ว่าพ่อก็สงสารน้อง น้องก้านกล้วยกับน้องอาเพชรพันล้าน
ลงคลิปนะครับ น้องกระต่ายลูกของพ่อต้อย
อ่า
นะน้ำตา
ลูกคนโตนะครับ
น้อง
น้ำตา
น้องกระต่ายอ่าถ่ายรูปทำปกนิดนึง
ส่วนพ่อต้อยเขาก็ไลฟ์สดอยู่ด้วยนะต้องขอบคุณ
อ่า
เอ่อ เอฟ ซี พ่อพายกระชัยนะครับอ่า
รับรู้นะจ๊ะอ่า
ขอบคุณ
ช่วยดูน้ำตาน้ำตา
เอ่อกับ
หนึ่งสอง
ความ
พี่นิชาครับ
ขอบคุณครับ
สวยความงามนะครับเขาเรียกความสวยความงามที่เราได้มีน้ำใจช่วยกันนะครับ
อ่าน่ารักน่ารักครับ อืม วัยรุ่นเลี้ยงช้างนะครับ
เอ่อ ไม่ว่าจะเป็น
น้องกระต่ายเป็นวัยรุ่นเลี้ยงช้างเป็นลูกสาวพ่อต้อยใช่ไหม
คนรักพ่อพายกระชัย
ลูกสาวลูกสาว
ได้มีใจ
ลูกสาวคนเล็กหรือคนโต
ครับ คนโตครับผมแต่ก่อน
คนโต มีลูกกี่คนพ่อต้อย
สามคนครับผม
สามคน
ท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มา
แต่เขาจะติดช้างตั้งแต่เด็ก
การเลี้ยงช้างเด่นนะครับ
อ๋อ
แต่
เราเล่นกับช้างตลอดเลยใช่ไหม
นะคุณดาด้าเอา
แต่เด็ก
เดี๋ยวผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมผ่านไปทางนู้น ก็เดี๋ยวจะได้ไปถ่ายด้วยเดี๋ยวเอาที่อยู่ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแลกที่อยู่กัน
ได้ได้ได้ยินดีต้อนรับครับ ครับ
นะครับแลกไลน์กัน
ครับผม
ครับผมโอเค
พี่ชัยนะครับสวัสดีคุณ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง
คุณเจ จิตนะสวัสดีทุกท่าน
ก่อง CHANNEL นะครับขอบคุณนะครับ
ถ้าไม่อ่าต้องขออภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้กล้องเราใช้งานอยู่ นะครับอ่าแล้วก็ เอ่อขอบคุณมา นะอันนี้เห็นนั่งข้างในหรือว่ามีน้องต้านั่งอยู่ด้วยนะ นะครับอ่ามีน้องต้านั่งอยู่ด้วย อืม
นึกจะลงเฟซบ่นั่งก็ได้
อ้าวอ้าวอ้าว
ชูมั่งหน่อย บอกให้ชูมั่งหน่อยเร็ว
ดูดูแล้วดูแล้ว นะ
ไป
นั่นน่ะสวยงามมากเลยนะครับ นะดูพ่อเอกสิพ่อเอก อ้าว เดี๋ยวนี้กล้องซูมไม่ได้ด้วย
โอเค ขอบคุณครับ
นะครับกล้องกล้องซูมถนัดถนัดก็จะเห็นพ่อเอกชัดๆเลย